วันนี้ผมมาดูทุเรียนอายุ1 ปีกับอีก6 เดือนครับ ปีครึ่งครับ การดูแลรดน้ำวันเว้นวันครับ ต้นใหญ่ครับ สูง2 เมตรกว่าแล้วครับ นี่เอากิ่งคางมาปลูกครับ พอมันใหญ่มามันจะออกเป็นกระโดงครับเนี่ย โตไวครับ ใส่ปุ๋ยสูตร 25-77 ครับ ใส่เดือนละครั้งนิดนึงครับ ประมาณขีดกว่าๆต้น แล้วก็รดน้ำฉีดยาเพลี้ยยาหนอนยาเชื้อราครับ กำลังยอดกำลังเดินครับ นี่ต้นนี้สูง ต้นนี้ ปลูกพร้อมกันเลย วิธีดูแลทุเรียนครับนี่ ปลูกกิ่งคางครับ สวยพี่น้อง ต้องสังเกตดูครับ ตรงนี้ยอดเดินมาครับ รดน้ำ มาดูทุเรียนสมบูรณ์ยอดจะเดิน ผมก็เอาน้ำหมักชีวภาพฉีดด้วย แล้วก็เอาพวกหมักเองครับ แล้วก็เอาพวกกากน้ำตาลรดน้ำ เอาเป็นใบไม้ จะหาย ก็ดูแลง่ายๆครับ แค่ดูแลเชื้อราดูแลเพลี้ย แล้วก็ใส่ปุ๋ยให้น้ำแบบวันเป็นวัน รดน้ำครั้งละ 15 นาทีครับ ใส่ปุ๋ยขี้วัวบ้าง ปุ๋ยเคมีบ้าง ปุ๋ยอินทรีย์บ้าง ข้อที่จำเป็นต้องดูครับคือโรคครับ เพลี้ยต่างๆเนี่ยต้องดูแลต้องฉีดทุก 15 วันครับ เพลี้ยจักจั่น เพลี้ยฝอย เพลี้ยแป้ง เชื้อรา หนอนครับนี่ ก็ฉีด ผมจะใช้สูตรเอาน้ำหมักผสมกาแฟ ผสมผงโรยมด ผงโรยมดที่กำจัดแมลง กำจัดเพลี้ยต่างๆ แล้วก็ยาสีฟันคอลเกตครับ ละลายน้ำแล้วก็ใส่มาฉีดครับ ฉีดสัก 15 วันครั้งหนึ่งครับ นี่มีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องสวนทุเรียนป๋าหงบเจียวด้วยนะครับ สวัสดีครับ